สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2มีรายงานว่าศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาให้เพิกถอนระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2567 ข้อ 7 ข้อ 8 และข้อ 11 วงเล็บ 2 ซึ่งเป็นคดีที่นายเทวฤทธิ์มณีฉายบรรณาธิการสำนักข่าวประชาไทยและนายพนัสทัศนียานนท์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงและพวกยื่นฟ้องขอให้เพิกถอนระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาปี 2567 โดยเห็นว่าเป็นการออกระเบียบโดยมิชอบและขัดต่อสิทธิเสรีภาพ สำหรับระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2567 ทั้ง 3 ข้อนั้น ได้แก่ข้อ 7 การใช้เอกสารแนะนำตัวของผู้สมัคร ให้ใช้เอกสารเกินขนาด A4 สามารถระบุข้อความเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวใส่รูปถ่ายของผู้สมัครประวัติการศึกษาและประวัติการทำงานหรือประสบการณ์ในการทำงานในแต่ละกลุ่มที่สมัครเท่านั้นไม่เกิน 2 หน้า ข้อ 8 ผู้สมัครสามารถแนะนำตัวโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเองโดยให้ใช้ข้อความตามเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครตามข้อ 7 และเผยแพร่แก่ผู้สมัครอื่นในการเลือกเท่านั้น ข้อ 11 วงเล็บ 2 ห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครแนะนำตัวในกรณีที่เป็นผู้ประกอบวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อมวลชนหรือสื่อโฆษณาใช้ความสามารถหรือวิชาชีพดังกล่าวเพื่อเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัว ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ออกเอกสารข่าว เรื่องการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 เมื่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ดำเนินการรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเบื้องต้นของทุกกลุ่มอาชีพและทุกอำเภอทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและแอปพลิเคชัน Smart Vote โดยประชาชนสามารถดูรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเบื้องต้นจากช่องทางดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้ภายใน 5 วันนับตั้งแต่วันสิ้นสุดระยะเวลารับสมัครผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอจะตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครการถูกจำกัดสิทธิและการรับสมัคร1กลุ่มหรือ1อำเภอให้เสร็จสิ้นหากตรวจสอบแล้วเห็นว่าผู้สมัครมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ และได้สมัครรับเลือกเพียงกลุ่มเดียวและอำเภอเดียวจะประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครทุกกลุ่มที่มีผู้สมัครในเขตอำเภอโดยให้แยกเป็นรายกลุ่มให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไป และประกาศไว้ณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอสถานที่เลือกและจัดทำข้อมูลเผยแพร่ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เมื่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามการถูกจำกัดสิทธิ์และการสมัคร1กลุ่มหรือ1อำเภอแล้ว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง